เช้าก่อนที่จะทำงาน ซึ่งผมก็จะลงมาชงกาแฟกินเนี่ย มันมีแก็บเวลาที่เราสามารถที่จะมาทำคลิปในการพูดคุย แล้วก็นำเสนอในเรื่องราวที่น่าสนใจได้วันนี้ก็เลยนำมาสู่ช่วงใหม่ที่ชื่อว่า Coffee Talk มันคือ Coffee Talk จริงๆ เพราะก่อนที่เราจะไปคุยใน เนื้อเรื่องที่มีเนื้อหาสาระอย่างอัดแน่นและได้ประโยชน์อย่างแน่นอน เราก็จะ ทำกาแฟ ประเด็นที่หยิบยกมาเนี่ย ผมขอยกคำนักปราชญ์คนหนึ่งขึ้นมาก่อนเลย Every new beginning come from some other beginnings end นะนักปราชญ์สโตอิกชาวโรมัน ได้เป็นคนกล่าวคำนี้ซึ่งมีความหมายว่าทุกการเริ่มต้นใหม่มาจากจุดสิ้นสุดของสิ่งที่เคยเป็นมา วันนี้หลายคนคงจะเห็นข่าวแล้วที่แชร์กันในเว็บ การ์ตูนบลูหรือว่าเว็บข่าว Animation ทั่วไปว่าจะมีบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่มีผลงาน อยู่ในสายของ Visual Effect นะฮะที่อยู่ในบริษัทนะฮะ ที่ชื่อว่า Technicolor Group ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของ หลายหลายบริษัทที่เป็น VFX Company นะฮะ ประสบ นะฮะผลขาดทุนอย่างต่อเนื่องสะสมจนทำให้ อาจจะต้องนะฮะเผชิญกับสภาวะขาด cash flow ไม่มีเงินในการดำเนินกิจการและคาดว่าน่าจะต้องปิดตัว แบบ อย่างรวดเร็วเลยอะในอีกไม่กี่วีคนี้เลยอะไรอย่างนั้นนะฮะ คือเรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ ไม่ได้เกินความคาดหมายเพราะจากผลกระทบ ที่มันกระทบชิ่งกันมาเรื่อยๆจะมามองในมุมที่เป็นโอกาสว่า แล้วในมุมนี้มันจะทำให้เกิดโอกาสในแง่ใดนะก่อนอื่นผมเล่าอย่างนี้ก่อนว่า โควิดเนี่ยนะ มันไปกระทบกับ VFX Industry ได้ยังไง นะฮะ มีใครรู้ไหมและมีใครอยากที่จะทายไหมฮะว่าโควิด ไปกระทบ VFX Industry ได้ไง เพราะ VFX Industry สามารถจะ work from home ได้ดูแล้วเอ๊ะมันก็เหมือนจะไม่กระทบนี่นะฮะ มันกระทบอย่างนี้พวกเรามาดูกันนะเอาแบบผมเขียนชาร์ตเลยนะ โควิดเนี่ยนะ ทำให้คนต้องกักตัว ดังนั้นคนก็จะไม่สามารถที่จะ ออกไปอยู่รวมกันเป็นหมู่คณะได้นะ เดิมทีอุตสาหกรรมในฮอลลีวูดเนี่ยเขาทำอะไรเป็นสินค้า มีอยู่ด้วยกันหลากหลายอย่างนะ แต่เอาเป็นเรียกว่าใหญ่ใหญ่ๆสุดๆเลยนะ ภาพยนตร์ใช่ไหม หนังที่ฉายโรง สวนสนุกใช่ไหม การขายสินค้าที่พ่วงกันมานะฮะ คุณรู้ไหมครับว่า รายได้จาก การขาย IP พวกนี้ไปทำเป็นสินค้า อย่างเช่น ดิสนีย์ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าใหญ่ที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในระดับโลก ท่านคิดว่าดิสนีย์แลนด์นั้นมีรายได้หลักมาจากอะไรบ้าง การขายสินค้านะฮะ การขาย บัตรเข้าชมโชว์ต่างๆ การขาย experience การทำในสิ่งที่เป็น service ให้กับคน ลองคิดว่าดิสนีย์แลนด์แห่งแห่งหนึ่งเนี่ยมีคนไปเนี่ยเยอะแค่ไหน วันหนึ่งลองคิดว่าวันหนึ่งนี้เกินพันคนไหมนะฮะ วันหนึ่งเกินพันไหมหรือว่าวันหนึ่งเกินหมื่นคนไหมแล้ว คนคนหนึ่งที่จะเข้าไปซื้อของในนั้น เมื่อเราไปเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราอย่างไทยแลนด์สมมติว่าไทยแลนด์เราไม่มีดิสนีย์แลนด์เรา ลงทุนที่จะไปสักที่หนึ่งที่มีดิสนีย์แลนด์หรืออาจจะเป็น Universal Studio ก็ได้ คุณคิดว่าคนที่ลงทุนที่จะเดินทางจาก ประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่งเพื่อไปเที่ยวเนี่ย คิดว่าเขากำเงินไปเท่าไหร่ นะฮะผมว่าน่าจะมีเป็นหมื่นนะ น่าจะมีเป็นหมื่นที่พร้อมจะ spending ดังนั้น นักท่องเที่ยวหนึ่งคนกำเงินหลักหมื่นเพื่อที่จะไปเที่ยว หนึ่งวันเอาเลยซื้อของเที่ยวให้เต็มที่ทุกอย่าง มันเป็นความทรงจำที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาที่เขาจะได้ไปในสถานที่ที่เป็นแบบนั้นได้เจอกับ character ได้เจอกับบรรยากาศได้เจอกับสิ่งที่มันไม่มี ในบ้านของเรา ดังนั้นคนทุกคนนะฮะกำเงินหลักหมื่น อาจจะไม่ใช่แค่หมื่นด้วย อาจจะบางคนอาจจะกำ4-5 หมื่นเลยด้วยซ้ำเพื่อที่จะไป spending ณสถานที่แห่งนั้น แต่ว่าโควิดเนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ย shutdown หมดเลยไปปลายโควิดเนี่ยเราเริ่มเห็นการปรับโครงสร้าง ทำให้องค์กรนั้นสามารถที่จะ lean แล้วก็ยืนใหม่ได้ แล้วคนที่ทำได้ก่อนก็จะ manage บริหารจัดการแล้วก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมาได้ เจ้าของธุรกิจ โดนบังคับให้ต้องปรับองค์กร ถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็จะ ต้องไปเผชิญกับสิ่งที่อาจจะเลวร้ายกว่านี้ โครงสร้างใหม่นะผมเชื่อว่า มันคือโครงสร้างที่ดีกว่าเดิมแล้ว การทำโปรเจกต์แบบจ้างเหมาดูเหมือนจะโอเคนะ คือถ้าเรามีคนที่มีประสบการณ์มอง งานให้ออก มันก็จะมีกำไร แต่บางครั้งเนี่ยการจ้างเหมาและการทำกับลูกค้า ในลักษณะของการผูกปิ่นโต ซึ่งเราลองจินตนาการอย่างนี้นะฮะ พอบริษัทที่เป็นทุนให้เราเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง หรือเขามี ความซับซ้อนบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเราทำในราคาจ้างเหมาไปเรื่อยๆเนี่ย บางครั้งเราจะเผชิญกับ ในเรื่องของ management ที่มันอาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้น แล้วกระทบชิ่งมาทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะคุมไทม์ไลน์ได้ว่าเจ้าของ Rhythm and Hue บริษัท VFX ที่เคยเป็น top 5 ของโลกอ่ะก็ยังพูดคำนี้เลยว่าตลอดเวลา 20-30 ปีที่เขาทำงานมาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิดหรือไม่ก็คือ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ผิดแต่สิ่งที่ผิดก็อาจจะเป็น ecosystem หรือการ management หรือเม็ดเงินที่มันอยู่ในโลกนี้มันจะวิ่งไปในทางอื่น ซึ่งสิ่งพวกนี้ผมมองว่า เรา step ออกมามองภาพกว้างก่อนอันนี้คืออย่างแรกเลยสิ่งที่เราทำมีความสำคัญไหมแล้วก็ ลูกค้าของเรานั้นคือใครเป็นไปได้ไหมที่เราจะ สามารถที่จะต่อยอดตัวเองได้อย่างยั่งยืนในการทำงาน โดยลดการพึ่งพาสิ่งที่เราพึ่งพาไม่ได้นะ สิ่งที่เราพึ่งพาไม่ได้เนี่ยผมพูดอย่างนี้เลยว่ามันคือปัจจัยภายนอกสิ่งที่เป็น เรื่องเศรษฐกิจโลกหรือ การเมือง management ในบริษัทเป็นสิ่งที่เรายุ่งไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ใช่โลของเราแต่สิ่งที่เรายุ่งได้คือ เรารู้จักในสิ่งที่เราทำดีแค่ไหน งานที่ทุกคนทำมันเป็นงาน specialist งาน specialist เป็นสิ่งที่ดีและโลกต้องการใน อดีตที่ผ่านมาเป็นเรียกว่าเป็นยุคทองเลยก็ว่าได้ แต่ พอยุคของ AI เข้ามาตัวช่วยมีมากขึ้นมีเครื่องมือช่วย ผมไม่ได้จะบอกว่า AI จะทดแทนดีไซเนอร์เก่งๆได้ AI ผมเชื่อว่า AI ทดแทนความเข้าใจของคนไม่ได้แต่ว่า AI ช่วยผมหาข้อมูลในการเอามาพูดและ ตั้งประเด็นแล้วก็ สามารถที่จะหามุมมองในเชิงบวกในเรื่องนี้ได้ ผมพูดอยู่ทั้งหมดเนี่ยผมใช้ AI ช่วยแต่ว่าใช้ประสบการณ์ตัวเองในการเล่าคือทุกๆคนที่เข้ามาทำงานอยู่ในวันนี้ถ้าคุณถูกจ้างด้วยเงินเดือนแล้วคุณ กำลังทำงาน Visual Effect Animation Motion Graphic Graphic Designer คุณทุกคนคือ Specialist คุณทุกคนคือคนที่มีของ คุณคือคนที่มี skill คุณไม่ได้ใช้แค่แรงคุณใช้ความคิด อย่างนั้นเนี่ยคุณทุกคนเนี่ยคือมีโอกาสที่จะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณทุกคนคุณมีโอกาสนั้นทุกคนเลยทุกคนเก่งหมดเลยนะคุณเป็นคนที่เคี่ยวกรำตัวเองมาแล้วคุณเป็นคนที่เสพความคิดสร้างสรรค์หาวิธีการแก้ไขแก้ปัญหาในเรื่องพวกนี้คือสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณยกระดับขึ้นไปได้คือคุณต้องมองภาพกว้างเอาตัวเองออกมาจากตัวเองเหมือนกับโดน Ancient One อัดพลังเข้าไปแบบปุ๊บแล้วเรากระเด็น ออกมาเราเห็นภาพกว้างว่า อุตสาหกรรมที่ฉันทำอยู่ตอนนี้มันเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆคือที่ฉันเห็นข่าววันนี้ก็คือว่า Ecosystem ในแบบเดิมได้รับผลกระทบที่สะสมมาเป็นระยะเวลานาน บริษัทที่เป็นความฝันของฉันประมาณสัก 5-6 บริษัทมีชื่ออยู่ในนี้ครบอาจจะเผชิญกับปัญหาเรื่อง cash flow เนี่ย แล้วปัญหาเรื่อง cash flow คือหมายความว่าไงก็คือ เอาพูดง่ายๆไม่มีตังค์จ่าย นะ แล้วถ้าเกิดบริษัทนั้นเคยหาแหล่งเงินทุนมีการกู้เงินมาก่อน ไม่ใช่แค่ไม่มีตังค์จ่ายแต่ว่าล้มละลายได้เลยก็คือเป็นหนี้ใช้ไม่ได้จ่ายไม่มีตังค์จ่าย แล้วก็ถ้าล้มละลายขึ้นมาก็เงินเดือนก็ไม่ได้ นะฮะอันเนี้ย มันคือภาพกว้าง นะฮะซึ่งตอนนี้ ทาง CEO นะของบริษัท Technicolor นะฮะที่เป็นต้นเรื่องของที่ โพสต์นี้เขียนถึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะหาทางออก นะฮะแล้วก็เขายังไม่ได้ ออกมาพูด confirm อะไรใดๆว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นในวันจันทร์อะไรอย่างนั้น นะฮะ เขาก็พูดถึงวิธีการที่จะแก้ไขปัญหา เพราะว่าทุกคนก็อยากจะรู้ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเพราะทุกคนก็ พยายามที่จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่และเรื่องที่ มันใหญ่ไปกว่าเรื่องของการทำงานตรงนี้ก็คือเรื่องของ คนที่เป็นคนก็คือ เพื่อนมนุษย์ของเราที่ทุกคนนั้น sacrifice ตัวเองมาเพื่อที่จะ เข้าไปยืนตรงนั้นไปเป็นคนที่เป็น specialist ผมอยากให้กำลังใจคนที่เป็น specialist ว่า skill ที่คุณมีคือสุดยอดคุณมีสิ่งที่พิเศษ แต่ว่าผมก็ต้องบอกด้วยว่า specialist ต้องระวังว่าเรามองอยู่ใน เลนส์ที่แคบที่สุดคือมุมมองเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แต่มันจะเห็นชัดมากว่า ปัญหานี้ถ้า specialist จะจัดการเนี่ยมันต้องดูแบบนี้ specialist อาศัยการทำงานอยู่ใน ระบบที่ใหญ่และมี specialist อีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด specialist ต้องพึ่งพา องค์กรที่มีขนาดใหญ่เพราะถ้าไม่ใช่ขนาดใหญ่เขาคงไม่สามารถที่จะจ้างคุณได้ แต่ว่าถ้าเรา step ออกมาหน่อย specialist step ออกมาเรามองเห็นภาพกว้างมากขึ้น เราอาจจะไปฟิตกับองค์กรที่เล็กลงเข้าจากความเป็นจริงในวันนี้ที่ทุกอย่างกำลัง สร้างใหม่บนความไม่แน่นอนเขาจะต้องมองภาพกว้างมากๆและเขาจะต้อง priority ว่า อะไรคือ priority ที่สำคัญที่สุดอย่างผมเอง ผมไม่ใช่คนที่เก่งกล้าสามารถขนาดนั้นแต่ว่าเราพยายามที่จะ นำเสนอในสิ่งที่คนที่ฟังเราเนี่ย เขาจะต้องได้ประโยชน์และได้ความรู้ เขาจะต้องสามารถเอาสิ่งนี้ไปใช้กับตัวเอง วันนี้ถ้าคุณกำลังนั่งทำงานอยู่ในบริษัทสักแห่งหนึ่งแล้วคุณ เป็น graphic designer หรือคุณเป็น motion graphic หรือคุณทำอาชีพเหมือนผมหรือคุณเป็น 3D generalist ที่คุณจบงานได้ คุณต้องคิด ในภาพกว้างว่า สิ่งที่ฉันทำเนี่ยฉันทำ สิ่งที่จำเป็นสิ่งนี้ให้กับอะไร แล้วรีบเอาไอ้ตรงนี้ที่เราทำเนี่ยออกมาพัฒนาให้มันดีที่สุดและ ตอบโจทย์ คนที่ให้กว้างที่สุดให้ได้คุณจะต้องตอบโจทย์คนอื่นที่ให้กว้างที่สุดตอบไม่ใช่แค่เจ้านายไม่ใช่แค่ลูกค้าที่คุณทำอยู่คุณต้องตอบโจทย์คนทั่วไปให้ได้มากที่สุดแล้วคุณก็ต้องขายมันซะ ขายมันเป็น service ซะแล้วตรงนั้นแหละมันจะทำให้เราได้พบกับ โอกาสที่กว้างขึ้นสรุปสถานการณ์นะฮะของ Technicolor ก็คือ มีความเป็นไปได้นะฮะว่าจะล่มสลาย The Mill เนี่ยมันมีหลายที่นะ แต่ในนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าข้อมูลตรงนี้ถูกไหม เขาบอกว่า The Mill ได้ก่อตั้งบริษัทใหม่ชื่อว่า Arc Creative อันนี้ก็ไม่แน่ใจต้องถามคนที่อยู่ The Mill นะว่ารู้เรื่องนี้ไหม แต่ท่านลองจินตนาการแบบนี้ ท่านเคยเห็นแบบนี้ไหม คือ สมมุติว่ามีบริษัท A ใหญ่มากเลย เสร็จแล้วมันเผชิญกับอะไรสักอย่างหนึ่งคือมันมีปัญหา แต่มันยังเป็นบริษัทใหญ่อยู่ Head of Department แยกตัวออกมาตั้งบริษัทใหม่ นะคุณเคยเห็นไหมแบบนี้ Head of Department ออกมาตั้งบริษัทใหม่ ดึงคนที่เก่งที่เขาทำงานด้วยกันได้ออกมา หรือ บริษัทนี้ Head of Department นี้ออกไปแล้ว อาจจะเป็น Design Department ออกไปแล้ว Head ที่เป็น Sales Department Sales Executive อะไรออกมา จับมือ Producer บริษัทเดิมไปแหละ ตั้งบริษัทใหม่ ดึงคนที่ รู้สึกว่าทำงานแล้วมันเคมีมันได้ออกมา ทำบริษัทใหม่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลา มันเหมือนเซลล์ที่มันเกิดจากการ มันแตกออกมาแล้วมันมาขยายใหม่ ขยายใหม่ ขยายใหม่ บริษัทเล็กแต่มีประสบการณ์ของบริษัทใหญ่ โปรดิวเซอร์ที่อยู่ในบริษัทใหญ่จับงานหลักร้อยล้าน ไม่ใช่หลัก10ล้านนะ หลักร้อยล้านนะ ออกมา คิดว่าองค์ความรู้ของเขาหายไปไหม นะฮะ มือทำ Visual Effect มือทำ Houdini ที่ทำโฆษณาไนกี้มาทั้งตัว มูลค่าหลาย หลายร้อยล้านนะ หรือมูลค่าหลัก10ล้านนะฮะ ใครจะมาเอาฝีมือของเขาไป ฝีมือของเขาเท่าเดิมนะ ตอนที่ผมทำงานโฆษณาหลักล้านนะเพื่อนผมที่ทำงานด้วยกันทำโฆษณาหลักล้าน เราจับงานกันมาหลักล้าน เราออกมาเราทำเอง ใครจะเอาโนว์ฮาวของเราไป ไม่มี ไม่มีใครมาแย่งในโนว์ฮาวของคุณไปได้ คุณเท่านั้นที่จะ expand มันให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจเลยครับ นะครับ มันคือการ สิ่งหนึ่งเกิดแล้วก็ หายไปแล้วก็สิ่งใหม่ก็เกิด แล้วมันก็เกิดแล้วด้วย <laughs> เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขามีการเปิดบริษัทใหม่แล้ว นั่นก็หมายความว่า มันคือการ reorganize restructure ใหม่ สร้างองค์กรขึ้นมาใหม่ นะเรามาลองดูในประเด็นนะที่แชทสรุปให้ 1. เกิดสตูดิโอขนาดเล็กและอิสระ นะฮะมีความ flexible ขึ้นในการทำทุกอย่าง เกิดฟรีแลนซ์และศิลปินอิสระ และงานจะดีขึ้นนะฮะเพราะคนเขามาจากตรงนั้น 2. มีการใช้ automation และระบบ AI เข้ามา integrate มากขึ้น เพราะทุกคนต้องการจะ lean ไม่มีใครต้องการจะเทอะทะแล้ว ทุกคนต้องการจะ lean ถ้าเกิดเรามีโอกาสทำบริษัทใหม่เราจะทำให้ lean ตลาด VFX จะเปิดกว้างขึ้นให้กับประเทศอื่นที่มีศักยภาพ เพราะอันเก่ามัน มันละลายไปแล้ว มันก็จะเป็นโอกาสของ Rising Star อันใหม่ที่จะ ถีบตัวเองขึ้นมา โมเดลธุรกิจใหม่จะเกิดขึ้น เช่น Cloud Based นะฮะ การทำงานแบบ Remote Work นะฮะ แล้วก็ AI driven นะฮะ ทั้งหมดทั้งปวงเลยนะฮะ ไม่ได้เกิดจาก disruption จาก AI ไม่ได้เกี่ยวเลย คนที่อยู่ใน Design Service จะรู้ว่ามันทำไม่ได้ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็น AI artist เองที่เขาทำงานที่เป็น Design Service อ่ะเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นเว้ยนะ คือมันต้องผ่าน process เยอะกว่ามันจะออกมาดี นะฮะ คือผม respect ทุกฝั่งเลย ทั้ง คนที่เป็น prompt artist คนที่เป็น AI artist เนี่ยผม respect ทุกฝั่ง เพราะในเนื้องานเมื่อคุณทำงานบริการไม่มีงานอะไรง่ายเมื่อคุณรับลูกค้าทุกอย่างคือยากหมด มันจะมีเส้นทางของคุณทั้งหมด ประเด็นของเรื่องของ AI กับเทคโนโลยีจะเอื้อให้คนใหม่อ่ะมัน rising star ขึ้นมาได้ พอคนใหม่มันทำองค์กรใหม่ที่มัน lean ขึ้นได้เนี่ย องค์กรเก่ามันจะแข่งขันยากขึ้น เพราะองค์กรเก่าเนี่ยมันอาจจะ พยายามที่จะพึ่งพิง ecosystem เดิม ซึ่งจริง ๆ แล้วมันคือ ecosystem ที่ผมเรียกว่าไงสมัยก่อนเนี่ย ใครได้ไปทำงานเกี่ยวข้องกับตรงนี้มันก็คือการแบบได้ผลประโยชน์ที่ดีมากเลยนะ เพราะเหมือนคุณรับเงินแบบ เป็น US ดอลลาร์แต่ว่าคุณ อยู่ในไทยแลนด์ คุณจะใช้ชีวิตอย่างเศรษฐีได้เลยอะนะ แต่วันนี้ไอ้ ecosystem เนี้ยผมเชื่อว่า มันก็ยังเป็นเป้าหมายอยู่ดี เพราะว่ามันมีเม็ดเงินอยู่ครับนะครับ ตลาดมันใหญ่จริง แล้วก็ คุณลองคิดดูสิว่า IP ที่มันยอดเยี่ยมอย่าง Marvel Studio หรือว่า สิ่งที่เขากล่าวมาว่าเป็นผลงานของบริษัท Visual Effect ในระดับโลกพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย มันไม่มีอันไหนเลยที่มันจะหายไป คือตัว IP ไม่มีอันไหนเลยที่จะหายไป แต่ว่า ใน supply chain ต่างหากที่มันจะหายไป เพราะแล้วมันก็หายไปเองตาม พลวัตของโลกที่มันเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ธุรกิจของเรา ธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจโรงแรมตอนช่วงโควิดเนี่ย คนที่ทำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ย ทุกคนเนี่ยเจ๊งกระบงหมดเลย เจ๊งกระบงหมดจะเหลือใคร มันจะเหลือใครนะ เจ๊งกระบงกันมาหมดแล้ว แล้วตอนนี้มันคือ ทุกอย่างมันกำลังจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น งานก็มีมากขึ้น บริษัทหน้าใหม่ก็มีเข้ามามากขึ้น ร้านค้าสถานที่ท่องเที่ยวทุกอย่าง ทุกอย่างดีขึ้น แต่คนก็ยัง save ยังค่อนข้างที่จะ save อยู่ ผมเองก็ พยายามที่จะ save ตัวเองให้มาก จะไม่ใช้จ่ายอะไรถ้ามันไม่ใช่การ invest กับสิ่งที่เราคิดว่ามันจะดี invest กับสิ่งที่เราทำ อันนี้คือสิ่งที่มากที่สุด แล้วก็ invest ในความรู้ในประสบการณ์ที่เราจะต้องไปหามาเหมือนเดิมครับ จากสิ่งที่บอกไปว่าทุกๆการจบลงของสิ่งหนึ่งคือการเกิดขึ้นใหม่ ของอีกสิ่งหนึ่ง Everything new beginnings come from some other beginnings end.